Coming like a Hellcat.
สวัสดีครับ ผมวิว วีรชิตครับผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมกำลังจะพาคุณลูกค้าทุกท่านที่กำลังตัดสินใจจะออกรถ ฟอร์ดนะครับไปพบกับรถรุ่นอะไรแต่งจัดหนักแต่งแบบไหนและแต่งยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ
ครับผมคุณลูกค้าและนี่ก็คือตัวโฉมหน้าหน้าตาของ EVEREST Titanium Plus สี่คูณสี่ สีบรอนซ์เงินนะครับที่ทำการตกแต่งนะครับเรียกได้ว่าตกแต่งแบบจัดเต็มนะครับชิ้นแรกเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็คือเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าทรงแรดนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับก็คือเป็นสีบรอนซ์ตัดดำด้านนะครับผมเลื่อนลงมาจะเป็นตัวไฟหน้า Mustang สามขีดครับแล้วก็เป็นชุดครอบไฟหน้า เน้นโทนสีเป็นตัวดำด้านนะครับตัดสีบรอนซ์เงินนะครับผมไฟ Mustang ตัวนี้เป็นงานพรีเมียมนะครับผมถัดลงมาจะเป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับกับชุดหน้าเป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับอ่าเป็นไฟตัว C ด้านล่างนะครับชุดนี้ก็จะมีชุดจะเป็นซุ้มล้อนะครับแบบดำด้านมาพร้อมยกชุดกระ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ถัดมาจะเป็นตัวครอบแก้มข้างดำด้านนะครับแล้วครอบกระจกดำด้านครับผมอ่าเดี๋ยวลูกค้าตามผมมาเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวผมพาแนะนำอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมอ่าครับผมชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวรองมือเปิดครอบมือเปิดนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับตัดด้วยสีแดงเป็นตัวอักษร Everest นะครับผมอ่าชุดก็จะดูลงตัวแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้นนะครับอ่าถัดมาจะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็นตัวอักษร Everest สีแดงเหมือนกันนะครับผมอ่าครับผมชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวอ่าครอบไฟท้ายดำด้านกันชนท้ายดำด้านตัวอักษรที่เป็นตัวไทเทเนียมนะครับซึ่งทำเป็นสีดำด้านนะครับ คาดไฟท้าย แอล อี ดี นี้ก็จะเป็นตัว ตัวอักษรอีกด้านหนึ่งนะครับตัว ซี ดับเบิลยู ดี ครับผม เดี๋ยวเราไปดูของแต่งชิ้นต่อไปกันเลยครับ ทางด้านบนนะครับจะเป็นการแรปสติกเกอร์เกรดพรีเมียมนะครับเป็นสีดำด้านนะครับพูดง่ายๆเลยคือเป็นตัวสีดำแบบซาตินนะครับ ถ้าดูแล้วมันตัดกันกับตัวสีบรอนซ์เงินนี่คือดุมากๆนะครับผมคือแต่งออกมาลงตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าเข้าไปดูด้านในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะให้ลูกค้าดูความลงตัวด้านนอกนะครับที่แต่งออกมาให้ดูแบบมุมกว้างๆนะครับทีนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับ ว่าเป็นยังไงบ้างคือตัวรถ Everest รุ่นนี้ก็ด้านในเป็น สี่คูณสี่ Full Time อยู่แล้วนะครับมีฟังก์ชันในการขับขี่พวงมาลัยไฟฟ้านะครับด้านในตกแต่งเป็นสีดำทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม ด้านในตัวเบาะหนังครับเป็นสีดำเรียกได้ว่าดูหรูเลยทีเดียว เดี๋ยวเราย้อนไปดูทางคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับ ก็คือจะเป็น สีกาไฟตัดกับ ตัวหนังที่บุทางคอนโซลนะครับ เย็บกับตัวด้ายสีออกเทานะครับผมครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นตัวเด็ดอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเป็นตัวล้อนะครับ งานนี้เป็นตัวล้อ Fuel แท้นะครับผมอขอบ ยี่สิบ นะครับ รัดด้วยยางโอตานินะครับผม สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ แต่งออกมาดูลงตัวนะครับผม โดยคร่าวๆรถคันนี้แต่งออกมาเนี่ยถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ดูดุดูเท่เลย
ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมคุณลูกค้าสำหรับเจ้า Ford Everest คันนี้ที่ทางผมเองได้ทำการตกแต่งให้กับทางคุณลูกค้าที่กำลังจะส่งมอบในเร็วๆนี้นะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับอ่ากำลังตัดสินใจที่กำลังจะออกรถ Ford อยู่ ผมวิววีรชิตยินดีให้คำปรึกษานะครับผมอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนยังไง สอบถามได้เลยนะครับ ฝากคุณลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามสำหรับโปรโมชั่นใหม่ๆที่จะมีออกมาในทุกๆเดือนนะครับผมอย่าลืมนะครับรถ Ford ออกไม่ยากอย่างที่ท่านคิด เรื่องเล็กยากไว้เป็นหน้าที่ผมสำหรับวันนี้ผมวิว วีรชิตต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ